คลิปนี้ผมจะมานั่งเล่นเกม Elden Ring ใน New Game Plus รอบที่ 3 กับความยากและความโหดของบอสที่พร้อมจะตบหน้าลูกหมาอย่างผม กลับกันผมมีไอเทมที่ได้มาจาก 2 โลกที่ผ่านมา ที่จะทำให้ผมตบหน้าบอสไม่ใช่บอสมาตบหน้าผม แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้างนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ รอแหละไปดิ เดี๋ยว เรามีของเทพหมดแล้วฮะ ไปใช่ไหมใช่ไปลุยกัน ไม่เคยกลัวครับผมข้ามไปเนื้อเรื่องอะไม่สนข้ามไปข้ามไป <laughs> ข้ามอย่างเดียว ไม่ใช่อะไรนะลืมเปิดเสียงเกมแม่งเอ้ย ปกติเล่นแล้วปิดเสียงไงผมเปิดเสียงให้ก่อนนะ มาครับผมอันนี้ผมจะใช้ดาบไอ้นี่นะ ไอ้คาตานะเลือดนะครับผม มาเริ่มเกมใหม่ในรอบที่3จ้าเอ๋ภารกิจวันนี้นะครับฆ่าไอ้นี่มากิจนะครับผมไอ้บอสตัวแรกอะ ไปลุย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  นี่แทงเข้าไปฮะ เอาไปใช้กันได้นะเต็นเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บบัฟครับ อัดเข้าไป ดื่มยาไปอีก นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขอ ฟ้าผ่าหน่อยโอ้โหโอ้ย มันไม่ได้แรงนี่หว่า มันเกือบตายแล้วนะไม่ได้แรงขนาดนั้น โอ้โหโคตรสบายมาดิรอบ3แล้วไงอะ ไปครับได้ของ ได้ดาบตรงงานพิธีนะครับผม อันนี้ของผมโหดเลยไงแบบบัฟมาเยอะเลยไงที่ตีมันง่ายๆปกติถ้าเกิดคนเล่นรอบแรกนะจะตายกันก่อนนะไปครับโดดลง ตายบ่อยแล้วตรงเนี้ยโอ้โห อันนี้ต้องตายนะมันบังคับตายนะครับผมถ้าใครชนะตัวไอ้ตะกี้นี้ได้นะ เราก็จะได้ของไงไม่มีอะไรมากแต่สุดท้ายเราก็กลับมาสู้ได้นะ
อันนี้ก็เจอเมลิน่าใช่ปะเมลิน่าครับผมเราก็ข้ามไปไม่สนใจนี่เพราะว่าโอ้โหเขาเล่นเกมเยอะเลยครับคือท่านผู้ชมไปหาดูได้เลยเต็มไปหมดเลยอันนี้ผมไปฝึกนะผมไม่สนใจนะผมแบบไม่ได้อะไร ถ้าท่านผู้ชมไปหาดูนะผมคือโอ้โหเรื่องเกมนี้ทำเต็มเลย เพราะแบบมีคนเล่นแบบเยอะนะครับผมแบบผ่านมานานแล้วผมมาเล่นเนี่ยดูกัน แล้วผมคลิปตรงนี้ไปกัน
เปิดประตู สู่ดินแดน ริมนิเกฟ แล้วก็นั่งจุดพร ตรงนี้ และนั่นฮะทหารม้าพฤกษาทองซึ่ง ทำไงกับมันดี เราต้องฆ่ามันเนี่ยล่ะ แล้วก็มี NPC นะครับผม
Oh, yes.
อันนี้มันใส่หมวกเดียวผมนะคือเราต้องฆ่ามันใน
Tarnished, are we?
ตอนสุดท้ายนะถ้ามัน
Come to, of course, unfortunately for you.
เป็น quest มันเนี่ยทหารม้าพฤกษาทองนะครับผม เดี๋ยวผมจะจัดการภายใน ฟลชเดียวเลย บัฟก่อน อันนี้ผมเรียกไอ้นี่ได้ด้วยนี่หว่าผมเรียก summon นะผมได้เนี่ย summon ผม เจ้า mimic น้อยจงออกมา จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้มันออกหรอกมันไม่น่าจะอะไรขนาดนี้ แต่ควางหินเรียกหน่อยปิ้วโดนไหม ไม่โดนว่ะ ไปเรียก เข้ามานี่สิลูกพ่อ โอ้ โห เล่นผมเล่นจนเป็นเกมแบบไม่เกมไม่มีหาอะไรละ สายฟ้า โคตรแรงโป้งโป้ง ตายซะห่านมาพฤกษาทอง เราก็จะได้ อะไรเอ่ย นี่ไง ง้าวปลายขวานทอง ซึ่งได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับผม ผมใช้ดาบนี้โหดสุดแล้ว <laughs> ดีที่สุดในเกมอะผมว่า มันติดเลือดออกแรงมากๆเลยนี่ครับจุดพร เก็บหินแร่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็พ่อค้านะ
But I can also that you're not.
จะซื้ออะไรก็ได้นะ
Then why not? I am Carly.
ผมเป็นคนเล่นแล้วแบบไอ้นี่นะครับ เล่นแล้วผมจะซื้อแบบไอ้พวกคบไฟอะไรพวกนี้ทิ้งไว้แบบ รู้ว่ามีนะก็คือแบบ ซื้อทิ้งไว้เพราะว่า ให้เรารู้ว่าเราจบเกมหลายรอบนะครับผมเพราะว่าบางชุดเนี่ยแบบมันซื้อได้รอบเดียวไง ผมก็มาเก็บทิ้งไว้ อันนี้ก็ไอ้พวกทหารกระจอกงอกง่อย ตายซะ โอ้โหมันเริ่มเป็นพันเลยนะเนี่ย เริ่มเกมรอบ3นะปกติ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเลือด300เองมั้งทุกคน ผมขอดูก่อนนะว่ามันได้รูนเท่าไหร่นะเนี่ยขอดูหน่อย เท่าไหร่โอ้ได้300อ่ะ ได้เยอะกว่าเดิม3เท่านะก็เพราะว่า New Game Plus รอบ3ปึ๊บแทงฮะ ตายซะ พวกแกสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันน่ะเล่นมาเยอะแล้วฉันรู้ทางหมดแล้วและเราก็จะมานั่งจุดพรตรงนี้ครับผมเพื่อเอาทอแลนด์นะครับผมม้าเนี่ย เอ้าเรามีนี่เอ้าทอแลนด์ตอนนี้เรายังไปโต๊ะกลมไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องทำอะไรก่อนนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เมลีน่าจะมาคุยนะครับผม ข้ามไป อันนี้ไงน้อง waifu ของเรา
Have you heard of the Finger Maidens?
นี่ไง หญิงร่างทรงองคุลีเหรอ
They serve, but you, I can play turning root to age you need to the foot.
ข้ามไป
Then it's settled. Summon me.
กูเป็นราชามึงมา2รอบแล้ว
Ah, Torrent, treat him with.
เพื่อน <laughs> เราเป็นราชามันมา 2 รอบแล้วแบบ
Shall I tell? Let my hand share them with me.
ฆ่ามันยัง บ่อยเลย คือแบบจบเกมมา2รอบเลยไงฆ่าได้นั่งบัลลังก์เจ้ามา2ทีแล้ว
ไปดูครับผมเราไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรนะ ผมจะจบคลิปนี้ด้วยความไวไวรวดเลยอ้าวเก็บของที่เจ้ายักษ์โผล่ลงมานะครับผมเป็นไงผมเป็นยักษ์นะเนี่ยตัวใหญ่เล่นรอบแรกยังกลัวเลยไม่กล้าสู้มันเลย อันนี้เราจะเดินเก็บของก่อนนะครับผมไม่มีอะไรนะ ไม่ได้สีทองซึ่งตันหมดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรละ อันนี้ผมจะขึ้นมาเปิดของในตรงนี้มีอันไปนั่งเรียนรออะไร
เปิดครับผม อุ้ยหมาป่า ไอหมาป่าตามมาทำไม รีบจบอันนี้ก็ NPC นะผม
Everyone's.
ชื่ออะไรผมลืมก็ไม่มีอะไรมาก
If you're willing to make me a chrysalid.
ผมจะวิ่งไปเลยนะ อันนี้ใครแบบไม่รู้ทางแบบตามเนื้อเรื่องนะมาดูผมได้นะ ผมวิ่งแบบตรงตัวแล้วแบบวิ่งไปหาบอสเลย บอสเนื้อเรื่องอะ แต่ผมก็จะแวะเก็บ quest ที่ผมอยากทำนะแบบ quest ที่แบบไปทำอะไรว่า จุดฟาร์มอะไรพวกนี้ผมก็อยากเก็บไปไง เพราะว่าเวลผมมันเยอะเลยไงก็เลยแบบ คือมัน up ครั้งละโอ้2 ล้าน rune เนี่ยผมต้องแบบ หาแทบตายผมมาเริ่ม new game ใหม่ดีกว่าหาไวกว่าเด้อ มันได้เยอะขึ้นเฮ้ย ไอ้นี่ห้าวนะมึงโหเต็มเลย เยอะทำไงดีวะ นี่แน่ โหเต็มเลยเต็มเลยทุกคนเฮียมันตามมาวะ สายฟ้า นี่มันตามมาดีนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงว่ะ สายฟ้า พวกแก โอ้ย โอ้ย ตายตายตาย เราจะมาฆ่ามากิจกันนะครับผม ไอ้บอสตัวแรกที่ทำให้ผมตายไปเกือบ50 กว่ารอบตอนผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะ ผมแบบดีใจที่เบ่งเลยตอนฆ่ามันได้ ผมถือ summon รอไว้นะ ข้ามครับมากิจเหรอ เรียกดิ อุ้ยอุ้ย กลัวอะไรอ่ะมาดิโห ไปนะ หลบไหมไม่หลบว่ะ โอ้ อะไรมึง กูอ่ะผ่านมาเยอะแล้ว อุ้ย มาซี่มาซี่กลัวกูไหม อ้าวทำอะไร summon กูตายมึง <laughs> โอ้โคตรสบายเลยวะทุกคน อยู่แล้วของมันเยอะ คือถ้าท่านผู้ชมใช้ ไอ้ดาบโลหิตนี่นะครับผม คาตานะโลหิตเนี่ยคือแบบเกมมันกลายเป็น easy ไปเลยนะ อันนี้ได้ rune มาเท่าไหร่วะ 50,000เหรอไม่แน่ใจ น่าจะได้มา 50,000นะครับผมไอ้ตัวมากิจเนี่ยนะ มันก็จะบ่นนู่นนี่นั่นนะครับผมปล่อยมันไปเราก็จะเดินขึ้นมาเลย ปราสาทสตอมวิวนะครับผม ใช่ต้องแบบ นี้ข้าชอบภู
You're just the kind of
มิหวังอย่างเจ้าอ๋อ มันก็จะบอกให้เข้าข้างหลังนะครับผม อันนี้เราก็วิ่งไต่กำแพงไปเลยนะเดี๋ยวผมจะไปตรงจุด save ที่ผม ไม่ใช่ตรงจุดพรที่ หน้าห้องบอสป่ะวะ เฮ้ย อะไรตายซะมึง เฮ้ยได้ดาบมันมาด้วยได้ดาบมันมาด้วยนะทุกคนดาบมันหายากมากเลยนะคือมัน drop ยากเอาง่ายๆ แต่พอดีว่าพี่มีหมดแล้วนะพี่ก็เปิดจุดเลย ไปแต่ละที่เลยครับ ขึ้นนี่เลย ผมจะไปหน้าห้องบอสนะ ถ้าเป็นไปได้นะ อุ๊ยไอ้นี่มันเป่า เป่าเหรอมึงเป่าเหรอ เรียกเพื่อนมาดิเรียกเพื่อนมาดิอุ้ยอุ้ยโห เมื่อกี้มันจะปล่อยลมใส่แล้วนะ เก็บครับผม โป๊ะโป๊ะ อันนี้ค่อยมาเก็บของนะของเยอะมากเลยตรงนี้ปล่อยไปนี้ มันปาระเบิดมาเราก็หลบให้ดีนะ อันนี้ขึ้นมาครับผม เสร็จแล้วตัวนี้มันจะปานะถอยไหม เอาปาดีๆดิเพื่อน กูไปเองก็ได้มึงไม่ต้องปาละ ตาย ผมขอกินมานาแป๊บนึงไง เข้าประตูนี้ฮะ ผมขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะ บักไป เข้าไปเราจะโดนขังนะ นี่ไง เราจะโดนขังจากไอ้ที่เราคุยด้วยนะ มันจะโดดเข้ามา โอเคครับมันตายแล้ว อันนี้เราเข้ามาเอากุญแจนะทุกคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้กุญแจนี่อันนี้กุญแจใช่ไหมอันนี้กุญแจนะครับผมมันต้องใช้ในการไปต่อ ไอ้ตัวที่มันขังเราก็เป็นไอ้ตัวที่เราไอ้ตัวที่มันบอกว่าประตูหลังไอ้ประตูหน้าเข้าไม่ได้นะครับผมมันเลยให้เราเข้าประตูหลังนะ มันเป็นโจ้แหละไว้ง่าย อันนี้เราก็ขึ้นเลยครับ มีตัวด้านซ้ายแน่อันนี้โป๊ะโป๊ะนี่มันแอบอยู่ มันแอบอยู่นะครับผมอันนี้ ไอ้ตัวนี้ตัว มันเฝ้าทางไว้อยู่นะครับผม ขึ้นมานี่ครับ ตัวไหน แบบข้ามได้ผมข้ามนะอันนี้ตัวนี้ก็ข้ามได้ผมก็ข้ามไปเลย มันไม่เห็นผมด้วยนะโชคดีไป ตรงนี้ไม่มีนะครับผม ผมก็จะมานั่งตรงจุดพอนี้ เสร็จเรียบร้อย นั่งพักครับผม รีเลือดหน่อย เมลีน่ามาครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยโปรดให้อภัยข้าด้วยที่ผ่านมานี่
Forgive me. I've been to see whether or and it seems torrent, whereas I'm in. There is but I can take you to the round table hold gathering place.
นี่ไงจะ พาเราพี่โต๊ะกลมนะครับผม ก็ไปตีอาวุธอะไรพวกเนี้ยที่แบบ NPC มันรวมกันนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมข้ามมาให้นะครับผม มาครับ อันนี้ผมวาร์ปกลับมาแล้วนะ อันนี้เปิดจุดตรงนี้หน่อยนะ ผมยังไม่รู้เลยนะ เปิดแล้วมันได้อะไรนะ มันจะได้เครื่องรางเนี่ย แต่ผมว่าผมยังไม่ได้หรอก มันต้องเปิดให้หมด น่าจะนะ อันนี้โดดลงมานี่ฮะ อันนี้ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึงนะ ผมขอถือเป็น อยู่ไหนนะ ถือเป็นคาตานะนี่ครับผม ทำให้แบบพุ่งได้นะครับผม กรงเล็บ เอ้ยเปล่าวะ แบบสุนัขล่าเนื้อนะครับผม อันนี้ผมจะรีบไปเลยนะ ไม่ให้พวกนี้เห็นนะ อันนี้มันก็จะดักตีเรานะทุกคน ผมก็จะไม่สนโลกอะไรเลย ไป อันนี้ก็จะมียักษ์ตัวหนึ่งนะครับผม ขึ้นตรงนี้ครับผม มันตัวอ้วนนะ มันขึ้นตรงฝั่งนู้นไม่ได้นะ มันต้องเดินอ้อมนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ไงมันจะเดินอ้อมไปตรงนู้นนะ แต่หมาจะมา ชิบเป่งแล้วกู นั่ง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 จุดโทษมันมาแล้ว <laughs> ผมไม่ได้กลัวมันนะ มันอึด มันอึดไง ผมเลยไม่อยากสู้กับมัน อันนี้เราจะต้องไปตรงหน้าห้องบอสนะทุกคน ซึ่งเราจะ speedrun นะ อ่ะ อันนี้ก็เปิดจุดตรงนี้หน่อย อันนี้ก็จะมีนกนะ หลบไว้ ไม่ต้องกลัวมานะ ไม่มีอะไรมาก ไอ้พวกนี้มันอ่อนกระดอย เราเข้ามาห้องนี้ครับผม มี NPC อยู่ เนเฟลี นะครับผมผมจำได้
You were a fine one. Tarnished, are you? I am the I'm hereby declare the hell.
โอ้โห มันมาเต็มเลย เนเฟลี ขอโทษ เดี๋ยวมึงฆ่า NPC กู กูน่าจะเคลียร์มันก่อน ไอ้นกพวกนี้มันไอ้นี่ ผมกลัวมันมาฆ่า NPC ผม
อ่อนอ่อนกระด๋อย
มาผมฆ่าหมดแล้วนะครับ ผมมาคุยกับเนเฟลีต่อ
Be proud. You were a fine warrior.
นี่เอา rune เรามาด้วย
Your only mistake was your choice of master.
ว้าย rune เราหายนี่นะ
Let the winds lift you.
ใช่ไหม โอ้โห ถ้าเกิดเราตายในปราสาทสตอมวิวนะครับผม rune เราจะหายไปครึ่งหนึ่งนะ ก็ผมหายไปประมาณ 200,000 เนี่ย ก็ไม่ครึ่งหนึ่งหรอก ไอตัวที่ขโมยเราเป็นไอที่คุยกับเรานะครับผม ไอโจรนั่นน่ะ อันนี้ก็จะมียักษ์โทนะครับผม ผมก็จะเดินอ้อมไปเลย ไม่สนใจอะไอ้นี่มันจะคำรามก่อนรอบนึงนะครับผม เนี่ยมันจะคำรามก่อนนะ ก่อนที่มันจะเดินตามเรานะ ไม่ต้องไปกลัวครับผม วิ่งมาเลย วิ่งมาเสร็จรีบนั่งครับผมก็จะมาเปิดเรียกเนเฟรีตรงนี้นะ แล้วผมจะเข้าไปสู้กับ ชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมมันชื่อ อ๋อมันชื่อกอดดิกกอดดิกไม่ใช่ดิกไอ้เหี้ย กอดดิกร้อยกิ่งนะครับผม
นี่ตาให้ไว้ไอ้แบบนี้นะ ไอ้บอลนี้ออนที่ไปได้สู้
ไม่เคยตายเพราะมันเลยนะไม่รู้รอบนี้จะตายเปล่า cutscene ข้ามฮะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกผิด เรียกตรงนี้เลยนะ ผมกินเลือดก่อน ผมปาหินไปเลยไม่กลัวหรอก ไปกินแล้วเป็นพันนะมาดิ โอ้ โอ้ย ไม่ได้มอง เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงตามแต่กูวะเพื่อนใจเย็น ผมกินมานะหน่อย ผมจะเอาเลือดให้มันน้อยกว่าครึ่งเลยนะ เอาครับเต็มที่เลยอันนี้รีบตีนะเดี๋ยวมันจะเข้าเฟส2
I am the Lord
<laughs>
of all that is
คือ มันต้องเข้าเฟส2นะคือแบบมันจะตัดแขนตัวเองนะครับและให้มังกรเนี่ย
Return to our home,
เป็นแขนมันแทนนะมันจะเอามังกรหัวมังกรตรงนั้นน่ะ
rays of gold.
ปัญหาคือ เราอะตีแรงจัดไงทุกคนจนแบบ มันยังไม่เข้าเฟส2เนี่ยผมชนะมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยอะได้รูนมา 66,000 นะเยอะมากเลย โอ้โห ตีแรงจัดก็ไม่ดีนะ ไม่ทันได้ดู cutscene บอสอะไรเลย แฟนนั่งจุดพอนะ หัวมังกรหายไหม เนี่ยนะหัวมังกรยังไม่หายเลยปกติมันจะตัดไอ้หัวตัวนี้นะแล้วแบบเป็นแขนมันไง เอ้ย ก็ดีนะผมว่า แปลกใหม่ดิ ไอ้นี่นะครับผมขโมยตังเรามานะ อย่าไปฆ่ามันนะปล่อยมันไป
What happened? Oh,
คุยกับมันนะ
he got what I tell you though. He had an ugly heart,
อันนี้ก็เป็นศพของไอ้กอดดิกนะครับผม
an uglier
เราก็ปล่อยมันไปไอ้นี่ก็ขายของตามปกติเนี่ยผมก็จะค่อยซื้อมันที่หลังนะ มาเรามานั่งจุดพรกันก่อนนะ เอาเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมก็เล่นไปประมาณ20นาทีกว่าๆนะ25นาทีนี่แหละใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ <laughs> ทำไมคลิปนี้กูพูดครับผมเยอะจังวะ